พี่เบล
มาใหม่นะ
น้องโป๊ปลูก
ครับคิดถึงนะครับคิดถึงนะครับ ไม่เจอกันนะ
ร้อนมาก
สวัสดีค่ะนุ่นจับมือหน่อย
ร้อนไหม ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เป็นไงบ้างแม่
ไม่ค่อยร้อนค่ะแม่จับมือหน่อยค่ะ
แม่ไม่ได้เลยนะแม่
ไม่ได้เลยค่ะต้องมาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเดินหน่อยนะคะ
บางอันแบบ
โอ้หาวแล้ว ว้าว น้องเบล ไป โทษนะคะ